HORO BRIEF สรุปดวงสิบนาทีกับเจนโม
และชามพลอยค่ะ โอเค
ค่ะก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะฝากกดติดตามนะกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรั้งให้เราด้วย
ใช่ค่ะนะคะ ก็อยากให้กด Facebook
เพจโฮโลบีฟด้วย
เพจของ HoroBrief ด้วยอ่าเพราะว่าของเราอะค่ะ เราก็อาจจะมีกิจกรรมดีๆ หรือว่ามีการแจกจ่ายเบอร์มงคลนะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆอะให้ด้วยนะคะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเก็บไว้ใน wallpaper เก็บไว้ใต้หมอน เก็บไว้ตรงไหนก็ตาม
ใช่
นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นรายบุคคลนะก็ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดได้ค่ะใครอยากเช็คดวงชะตาว่าลัคนาอะไร
ใช่
ก็ทักมาใน ไลน์ แอดได้ เช็คลัคนาราศีอันนี้เราเช็คให้ฟรีเพื่อให้คุณเนี่ยเป็นประโยชน์กับทางชาวช้อนส้อมทั้งหลายของเรา
ใช่
ให้เข้าไปดูเข้าไปฟังให้มันตรงขึ้นแล้วก็ชัดขึ้น
ค่ะ
นะคะ อันนั้นก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอืม
ตอนอ่า ตอนนี้ก็มีแคมเปญแจกเลขมงคล wallpaper นะคะฟรีๆนะที่หน้าเพจก็คือเพียงแค่ว่ามาคอมเมนต์
ใช่ค่ะ คอมเมนต์
มาคอมเมนต์หน้าเพจเลยว่าสนใจ wallpaper มงคลสนใจ wallpaper มงคล
ใช่ใต้ใต้รูปใช่ป่ะที่แบบที่เราพิมพ์ไว้ว่าเออใครสนใจ wallpaper อะไรสักอย่างป่ะ
หน้าเพจเลยเข้ามาคอมเมนต์หน้าเพจได้เลย
เอาหน้าเพจเลยเหรอ คอมเมนต์หน้าเพจอ๋อโอเคโอเคนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคนไม่เยอะเราก็เหนื่อยอ่ะเราก็ไม่อยากทำอ่ะอยากให้แบบเออค่นเยอะๆแล้วทำให้ทีเดียวนะคะ
ใช เนอะ
เออโอเค ทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เป็นลัคนาราศีอะไรคะชาม
อะไรคะอาจารย์อะไรบ้างอ่ะ
มังกรไง
อ๋อ
<laughs> อะไรคะนี่คือไม่ใช่นะ
มันเออ
ไม่รู้ วันนี้เป็นมังกรที่เรามาเข้าในเรื่องของมังกร อยากจะบอกก่อนเลยว่ามังกรชาวมังกรของเราเดือนนี้หลังแปดพฤศจิกายนดาว พฤหัสจากที่อยู่ตรงตนุอ่ะมันย้ายแล้ว จากที่เรามันทับตัวเราอยู่พร้อมกับดาวเสาร์อ่ะมันย้ายไปอยู่กระดุมผาแล้ว
ค่ะ อ่าแปลว่า
อืม
ดีใช่ไหมอาจารย์
เอ่อดีมันมีทั้งดีมีทั้งเสีย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ
อ่า
แต่ที่แน่ๆเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการงานของชาวมังกรเป็นยังไง
ค่ะ
อืมการงานชาวมังกรบอกเลยว่าเนื่องจากว่าตำแหน่งภพกัมมะของชาวมังกรเนี่ย เป็นดาวศุกร์และทีนี้เนี่ยดาวศุกร์มันไปอยู่ในภพวินาศนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวเลยอยากจะบอกแบบนี้ว่า ให้ชาวมังกรเช็คในเรื่องของบริวารภายในของบริษัทเรา
อืม
หรือเช็คลูกน้องในการจัดการงานของเรา หรือเช็คงานส่วนตัวของเราอีกรอบหนึ่งอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่ามันถูกต้องแม่นยำและไม่มีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า
อ๋อ
เข้าใจไหม
ก็ต้องระวังตรงนี้
เออใช่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีในตำแหน่งกัมมะเนี่ยมันมีหนึ่ง สาม สี่ก็คือมีดาวอาทิตย์ดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธเนี่ยที่มันไปอยู่ในตำแหน่งกัมมะทีนี้เนี่ยดาวอังคารกับดาวอาทิตย์มันเป็นคู่ศัตรู
อืมอืม
นึกออกไหมมันมีผลที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันในความไม่ชอบมาพากลอะไรบางอย่างนะคะแต่ว่าไม่ยังไงก็ตามก็คือห้ามหัวเสียให้ใจเย็นๆให้มีสติ
ค่ะ อ่า รอบคอบเรามาระวังเยอะ
ให้ใช่แล้วก็แล้วก็คุมคุมสติตัวเองนิดนึงเวลาถ้าเกิดสมมติว่าเราเจออะไร นะคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีสติเดี๋ยวมันจะยิ่งเสียงานเข้าไปใหม่
ๆโอเค
มากกว่าเดิมนะคะดังนั้นเนี่ยให้เป็นแบบนั้นแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเรื่องดีเลย
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องดีก็คือการเงิน
อืม
การเงินเนี่ยในเมื่อดาวพฤหัสอ่ะมันเข้าไปอยู่ในตำแหน่งการเงิน แล้วมันเป็นตรีโกณนะคะตรีโกณถึงตำแหน่งช่องการงาน
ค่ะ
นั่นคือแปลว่าหลังวันที่สิบเจ็ดไปเนี่ยงานจะดีขึ้น
อ่า
เงินจะมา จากงานของเราฟังออกไหม
อืม แต่ต้นเดือนก็ต้องรอบคอบหน่อย
ต้นเดือนต้องรอบคอบความรอบคอบอาจจะต้องมีอยู่ตลอดเลยทั้งเดือน
โอเค
มองงี้ละกันเพราะว่าดาวศุกร์มันไปตกวินาศมาเกือบทั้งเดือนแหละความรอบคอบมันต้องมีทั้งเดือนแต่ในเรื่องของปัญหาอิชชูมันจะคลี่คลายไป ประมาณกลางเดือนหลังวันที่สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดเริ่มคลี่คลายถ้าเราเจอปัญหานะคะ
ค่ะ
มันจะเริ่มคลี่คลายไปนะคะแล้วมันจะยิ่งดีตรงที่ว่าพอดาวพฤหัสมันย้ายไปหาในช่องกระดุมพระปุ๊บเงินมันก็จะเริ่มเข้า
ค่ะ
อ่าเงินมันก็จะเริ่มเข้านะคะแต่ความรอบคอบยังต้องมีนะคะ
ค่ะ
งานก็ได้ไม่ต้องห่วงค่ะรักสำหรับเรื่องความรักเลยนะคะ ในเมื่อความรักเนี่ยพอดีปัตตนิของมังกรเนี่ยเป็นกรกฎเป็นดาวจันทร์มันเดินบ่อยเราก็ต้องมาดูดาวเล็งดาวเล็งมันคือดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรที่อยู่ทับตัว
ค่ะ
คือแล้วเรามาดูดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักไงของของภาพรวมทีนี้เนี่ยดาวศุกร์อ่ะมันไปอยู่ตำแหน่งวินาศคนมีคู่อ่ะก็อาจจะแบบขาดความโรแมนติกอ่ะเข้าใจปะ
จืดจืดนิดนึง
จืดจืดนิดนึงแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ดีอาจจะจืดจืดเลยทำให้คิดมากว่าแบบ
อ่า
มันเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมช่วงนี้ถึงแบบ
อ่า จืดจืดอ่า
ห่างเหินหรือบางคนน่ะที่แบบเป็นพวก working woman หรือ working person อย่างเงี้ยก็อาจจะแบบโฟกัสแต่เรื่องงาน
อ๋อ
แล้วไม่โฟกัสเรื่องของความรักเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คุณก็อาจต้องใส่ใจคู่ของคุณบ้างแต่คนที่เป็นคนที่แบบ สนใจเรื่องความรักเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็อาจจะขาดความรักจากคู่
อืม
นึกออกปะอาจจะขาดความโรแมนต์อ่ะนึกออกไหมส่วนคนที่แบบ
ค่ะ โสด
โสดอ่ะคนโสดมันก็จะแบบคิดว่ามันจะเป็นอารมณ์แบบกลัวๆความรักนะ
อืม ยังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่
เออยังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่หรือว่ากังวลกังวลกับความรักเล็กน้อยหรือว่าคิดมากว่าแบบเออความรักครั้งนี้อยากได้แบบความรักที่ดีไปเลยมั่นคงไปเลย
อ๋อ
เข้าใจปะไม่ได้อยากได้ความรักแบบเริ่มกันหลายๆรอบอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นอารมณ์นั้นอืม
อ่า ค่ะ สุขภาพค่ะ
สุขภาพเนื่องจากว่าดาวเกตตกอรินะคะอาจจะให้ระวังแข้งระวังขานิดนึงไม่ว่าจะเป็นการทำงานเดินทางหรืออะไรต่างๆก็ระวังแข้งระวังขากันนิดนึงนะคะอยากให้ระวังเรื่องผิวแพ้ง่ายด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะคะเรื่องผิวแพ้ง่ายเนี่ยต้องระวังจริงๆถ้าเกิดสมมติว่าผิวแพ้ง่ายให้ให้ให้กินวิตามินช่วยเสริมก็ได้นะคะหรือว่าแบบ
เลือกใช้สกินแคร์ที่สำหรับผิวแพ้ง่าย
เออเลือกสกินแคร์สำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยจะจะมีประเด็นในเรื่องของผิวแพ้ง่ายเกิดขึ้นนะคะอ่าถ้าเกิดว่าไม่ได้สนเรื่องตัวผิวเรื่องภายเรื่องแบบผิวก็ดูแลหน้าอย่างเดียวไปก่อนก็ได้
ค่ะ
<laughs> แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะให้แบบดีไปทางร่างกายก็คืออาจจะแบบต้องกินวิตามินเสริมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความ
ค่ะ
healthy
อ่า
อื มนะคะทีนี้เรามาต่อเสริมดวง
ค่ะ
เสริมดวงมีจริงๆอยากจะให้เสริมในเรื่องของสติสติมาทุกอย่างเออปัญญาเกิดแล้วทุกอย่างก็เปิดไง
ปัญญาเกิด อ่า
เข้าใจป่ะพอทุกอย่างเปิดเลยนะเพราะว่าดาวพฤหัสมันเพิ่งย้าย
ค่ะ
มันย้ายไปอยู่ในตำแหน่งกระดุมพระเป็นที่มาของการเงินแล้วมันเจอตีโกนไปถึงเรื่องงานด้วยไปถึงเรื่องของแบบตัวช่องอริด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะให้คุณเสริมเรามองว่ามันดีสำหรับคุณชาวกันก็คือไหว้พระประจำวันพฤหัสไปไหว้กลางแจ้ง
ค่ะ
ไปไหว้ที่ที่ลมมันโฟลว์เพราะว่าเอาง่ายๆคือไปอยู่ในภพที่มันเป็นธาตุลมอะ
ค่ะ
นึกออกปะพอไปอยู่ในภพธาตุลมปุ๊บเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราควรต้องไปไหว้ดาวพฤหัสตรงที่เป็นกลางแจ้ง
ค่ะ
จะดี
สรุปค่ะ
สรุปเลยการงาน internal audit need
อ่า
คุณต้อง audit ตัวคุณเลยคุณต้อง audit งานคุณเลยอันนี้จำเป็นนะคะ
การเงินค่ะ
การเงินเอ่อการสื่อสาร connection สร้างรายได้
ค่ะ ความรักค่ะ
ความรักนะคะความรักต้องบอกเลยว่าความรักจ๋ามาหาฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจื
จืดหน่อย อ่า
ดจืดเป็นหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ส่วนคนโสดก็คือยังเลือกอยู่
ใช่กลัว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 อ่าอะไร
ยังลังเล สุขภาพก็ระวังแข้งขาเนอะ
ใช่
ค่ะ
แข้งขาสำคัญ
ค่ะ ส่วนเสริมดวงก็คือไหว้พระประจำวันพฤหัส
ถูกต้อง
อ่า ในที่กลางแจ้งที่ลมโฟ
แนะนำให้ไหว้กลางแจ้งใช่นะคะจะดีกับตัวคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์อย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ฝากกด follow page HORO BRIEF ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ